รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ ปตท พลังที่ยั่งยืน
วันนี้คุณรอคอยใคร
เราจะตามหาให้คุณ
ได้มีวันนี้ที่รอคอย
ได้มีวันนี้ที่รอคอย
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนะชมพูนุช โรจราสิทธิ์นะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะกับภารกิจหลักของเราก็คือการตามหาคนรักที่พลัดพรากจากกันให้กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ
ครับการตามหาในรายการของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านต้องการให้เราช่วยตามหาคนที่พลัดพราก ก็โทรศัพท์เข้ามานะครับที่ 089-680-0843 นะครับหรือจะเข้ามาที่ Facebook วันนี้ที่รอคอย KTV หรืออาจจะแจ้งเข้ามาที่ทาง Twitter @วันนี้ที่รอคอยครับ
ส่วนเรื่องในวันนี้ค่ะพี่เป็นเรื่องการตามหาใครอะวันนี้
ครับ ครับวันนี้เป็นเรื่องของคุณพ่อต้องการตามหาลูก3คนนะครับที่พลัดพรากกันมาถึง16ปีนะครับ คุณพ่อท่านนี้ออกมา ยอมรับผิดนะครับกับสิ่งที่ได้ทำไปกับลูกๆทั้ง3คน เขาบอกว่าเป็นเพราะเขาเองนั่นแหละครับที่ทำให้ลูกทั้ง3คน ต้องกลายเป็นเด็กไม่มีพ่อ เรื่องราวของคุณพ่อท่านนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมเลยครับ
ค่ะ
วัลลภชื่นอิ่มพ่อวัย50 ปีที่กล้ายอมรับผิดเพราะเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวต้องแตกแยก ลูกต้องกลายเป็นเด็กไม่มีพ่อ หลังจากแยกทางกับอดีตภรรยาคุณวัลลภก็ยังกลับไปรับลูกมาอยู่ด้วยหลายครั้งและครั้งสุดท้ายที่กลับไปหาลูกก็พบว่าครอบครัวของอดีตภรรยาได้ย้ายบ้านไปแล้ว เขาจึงไม่สามารถติดต่อลูกได้อีกเลย ปัจจุบันคุณวัลลภมีอาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยแม้จะมีรายได้ไม่มากแต่เขาก็พยายามเก็บเงินทุกบาทเพื่อวันหนึ่งหากได้พบลูกแล้วลูกต้องการความช่วยเหลือพ่อคนนี้ก็พร้อมทำหน้าที่พ่อ
ผมอยากรู้ว่าลูกอยู่ยังไงสบายดีหรือเปล่าผมอยากรู้ ถ้าลูกลำบาก ผมก็ตายนอนตายตามไม่หลับหรอก
สนับสนุนโดยผงปรุงรสรสดี
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการวันนี้ที่รอคอยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องลงพื้นที่ตามหาบุคคลที่เราต้องการตามหาแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาพบกับแขกรับเชิญคนสำคัญของเราก่อนนะคะวันนี้ขอต้อนรับคุณวัลลภชื่นอิ่มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวัลลภครับ
ครับ ครับ
คุณวัลลภตอนนี้ ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นรอพอแต่ไม่ได้เป็นแล้วครับออกแล้วครับ
ตอนนี้ก็ว่างงานอยู่เฉยๆ
ข้างงานครับ
อ้าวแล้วมีครอบครัวหรือยังนะฮะ
ไม่ได้อยู่ใครเลย
อยู่บ้านคนเดียว
ครับเช่าห้องอยู่ครับ
เช่าห้องอยู่
ครับ
เอาว่าวันนี้มาขอให้เราตามหาลูกก็แปลว่าเคยมีลูกนะฮะเคยแต่งงานมีครอบครัวถูกไหมครับแล้วก็มีปัญหาพลัดพรากกันไป
ครับ
ทำไมภรรยาถึง ขอเลิกกับคุณวัลลภ
ก็เขาผมทำร้ายเขาด้วย บอกว่าเขาเป็นคนขี้บ่นอ่ะ ขี้บ่นบ่นโน่นบ่นนี่
ค่ะ
โอ้แล้วก็ไปตีเมียว่าง่ายๆไปทำร้ายเขา
ครับ ทำร้ายเขาด้วยครับ
ก็เลยหย่ากันเลยด้วยเหตุนี้แหละนะฮะที่ว่า
อย่า ครับอย่าเสร็จแล้วเขาก็พาลูกกลับไปบ้านเขาหมดเลย
ค่ะ ก็เห็นว่า เคยประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเห็นว่าแรงทีเดียว
ไปช็อตครับ
ไฟช็อตเลยนะคะตอนนั้นขึ้นไปทำอะไรคะตอนนั้น
ครับ ไปมุงหลังคาโรงงานนะ
ช็อตโดนตบเต็มๆเลยไหมคะ
เต็มๆครับสายเมนสายใหญ่เลยครับสลบไป2 วัน 2 คืนนะ
2 วัน 2 คืน คราวนี้ตอนนั้นยังอยู่กับภรรยาถูกไหมแล้วโดนไฟช็อตถูกไหมคะ
อยู่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายปกติไหมคะเดินเหินอะไร
ก็เดินได้อยู่แต่ไม่ใช้ไม้ทำไม้เท้าทำยันอยู่ก็ฝ่าจะ เลิกใช้ไม้ต้องนานกันนะ
แต่ตอนนี้ก็คือก็เกือบจะปกติแต่แค่เดินจะลำบากนิดนึงใช่ไหมคะ
ครับตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
พอเลิกกับภรรยาแล้วเนี่ยได้เจอลูกๆอีกไหมฮะ
เจอครับผมไปหาอยู่
อ๋อไปมาหาสู่อยู่บ้าง
ครับแล้วไปรับมาด้วยครับ
ไปรับมาด้วย
รับมาอยู่ด้วยรับแต่ผู้ชายนะผู้หญิงไม่ได้มา
อยู่กับแม่
ผู้หญิงอยู่กับแม่อยู่กับตายาย
ที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ย คิดถึงลูกไหมเป็นห่วงลูกไหมคะ
คิดครับ บางทีผมก็นอนร้องไห้
นอนร้องไห้เลย
ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะตามที่ไหนใช่ไหมคะเคยกลับไปตามไหมคะ
ไปฮะไปสองเที่ยวไปที่เก่าเขาบอกว่า ย้ายบ้านรื้อบ้านไปหมดแล้ว
โอ้ย้ายแล้วรื้อไปด้วยแล้วก็ไม่ทราบเลยว่าย้ายไปไหนใช่ไหมคะ
ครับ รู้อยู่ราชบุรีแต่ไม่รู้ว่าจะไปตามที่ไหน
ทำไมปล่อยให้เวลามานานขนาดนี้ถึงมาตามหาลูก
ก็คิดถึงแบบไม่รู้จะตามยังไงไปทำยังไงแล้วผมดูรายการนี้ประจำอยู่
ครับ
ดูทุกเสาร์แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมดูผมก็ร้องไห้นะ
อืม
มันตรงใจ
มันตรงชีวิตตัวเอง
ครับ
ก็คิดว่า
ผมร้องไห้
ก็คิดอะไรได้
ครับ
ก็คิดว่าตัวจะต้องตามหาลูกนะฮะ
ครับ
ก็สาเหตุหลักในการตามหาในครั้งนี้ก็คืออยากเจอคิดถึง อยากทราบอะไรบ้าง
อยากเจอเขาอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ยังไง อยู่สุขสบายดีหรือเปล่า
สุขสบายดีไหม
ครับ
ครับ
ค่ะ ที่
มีความหวังแค่ไหนที่มาวันนี้คิดว่ารายการเราจะตามหาเจอไหมฮะคุณวรลบ
อืม
ผมก็คิดว่าน่าจะเจอครับ
3 คนน่าจะเจอสักคนหนึ่งละใช่ไหม
ครับ
ก็มีลูกตั้ง3 คน
ครับ
นะฮะ เอาละครับ16 ปีของการรอคอยนะครับ คุณวัลลภจะได้มีโอกาสเจอหน้าลูกทั้ง3 คนหรือไม่หรืออาจจะเจอคนใดคนหนึ่งหรือไม่หรือเปล่านะครับ จะสมหวังหรือผิดหวังท่านผู้ชม ร่วมลุ้นไปกับเราและคุณวัลลภนะครับทีมงานของเราลงพื้นที่ไปเบื้องต้นที่สมุทรสงครามครับ
ข้อมูลที่ได้จากคุณวัลลภระบุว่าลูกที่เขาต้องการตามหาคนแรกเป็นผู้หญิงชื่อสุภาวดีชื่นอิ่ม คนที่สองเป็นผู้ชายชื่อพิษณุชื่นอิ่มและคนที่สามเป็นผู้ชายชื่อพิสุทธิ์ชื่นอิ่มอดีตภรรยาชื่อวงเดือนสุขเสถียรบ้านเกิดอยู่บ้านเลขที่ 80 หมู่ที่ 14 ตำบลบางน้อย อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเดินทางไปที่บ้านเกิดของอดีตภรรยาคุณวัลลภเป็นที่แรกเมื่อถึงอำเภอบางคนทีเราตระเวนสอบถามจากชาวบ้านเพื่อหาที่ตั้งของตำบลบางน้อย ชาวบ้านบอกกับเราว่าที่นี่ไม่มีตำบลบางน้อยมีแต่ตลาดน้ำบางน้อยอยู่ในตำบลจอมปลวกเราจึงเดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลจอมปลวก เราได้พบกับนายสำรวยอมรสันนายกอบต.จอมปลวกเมื่อเราสอบถามหาคนนามสกุลชื่นอิ่มและนามสกุลสุขเสถียรเขาไม่คุ้นจากนั้นทีมงานจึงสอบถามถึงที่ตั้งของตลาดน้ำบางน้อย
แต่ว่าถ้าที่บางน้อยมีที่คือตำบลกระดังงา
ระหว่างที่ทีมงานกำลังเดินทางไปที่เทศบาลตำบลกระดังงา เราเดินทางผ่านโรงเรียนสกลวิสุทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโรงเรียนวัดกลางน้อยซึ่งเป็นโรงเรียนที่คุณวันลบให้ข้อมูลกับทีมงานว่าลูกทั้ง3คนของเขาเคยเรียนที่นี่ เราจึงเข้าไปพบกับครู เราได้พบกับครูสุธีเทียมสมชาติเราจึงสอบถามหาคนนามสกุลสุขเสถียรพร้อมกับบอกวัตถุประสงค์ในการตามหาครั้งนี้ครูสุธีบอกกับเราว่าเขาจำ3พี่น้องคนที่เรากำลังตามหาได้ และครูยังบอกกับเราว่าเขามีญาติเรียนอยู่ที่นี่ ทีมงานได้พบกับเด็กชายกิติสุขเสถียรเราจึงสอบถามหาคุณสุภาวดีคุณพิษณุและคุณพิสุทธิ์ หลังจากพูดคุยกับน้องกิติ เรายังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนักน้องกิติและครูสุธีและครูมริวันอาสาพาเราไปพบกับยายม่วยสุขเสถียรซึ่งเป็นผู้ที่เคยดูแลลูกๆของคุณวันลบ ยายม่วยเมื่อรู้ว่าคุณวันลบอยากพบหน้าลูกยายบอกกับทีมงานว่าหลานเคยฝากบอกไว้ว่าถ้าวันหนึ่งพ่อมาตามหาไม่ให้บอกที่อยู่ของพวกเขา
การติดต่อกับพ่อเขาไม่รับเพราะว่าพ่อทิ้งเขาตั้งแต่เล็กๆ
ขอขอบคุณ Toyota Innova ที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้ สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง อายิโนโมโตะเครื่องปรุงรสอูมามิ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยโดยเฉพาะคุณวันลบ รอคอยวันนี้มาถึง16ปีนะครับต้องมาถามคุณวันลบเมื่อสักครู่นี้ คุณยาย ที่อยู่ที่บ้านบอกกับทีมงานของเราว่า ลูกบอกไว้ว่าถ้ามีพ่อมาตามหาไม่ต้องบอกว่าอยู่ไหนรู้สึกยังไงตอนนี้
เขาพูดแบบนี้ผมก็เสียใจมากๆเลย ทำไมเขาต้องกีดกันผมด้วย
ก็ยังไม่รู้เหตุผลนะฮะเพียงแต่ว่า
ก็ อาจจะเนาะเขาอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรก็ได้ว่าทำไม
คุณยายพูดไว้อย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวก็ คงต้องฟังจากเขา
ใช่ แต่
ถ้าเกิดว่าเหตุผลอะไรไม่ทราบ
ใช่ค่ะก็อย่าเพิ่งท้อนะคะขอให้กำลังใจอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราลงพื้นที่ไปตามหากันต่อดีไหมคะ
ครับ
นะโอเค เราจะตามหาลูกของคุณวัลลภเจอหรือเปล่านะคะไปพบคำตอบค่ะ
แม้ยายจะบอกกับเราว่าหลานไม่ต้องการพบพ่อ แต่ทีมงานยังไม่ละความพยายาม ข้อมูลที่ได้จากยายม่วย คนที่มีที่อยู่ชัดเจนที่สุดก็คือพิสุทธิ์ลูกชายคนเล็ก ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรี เราเดินทางไปตามหาคุณพิสุทธิ์ทันที เมื่อถึงกองพลทหารช่างค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรี เราได้พบกับร้อยเอกอนุรักษ์ใจจิต เราสอบถามหาพลทหารพิสุทธิ์ชื่นอิ่ม ร้อยเอกอนุรักษ์รู้จัก เขาให้เจ้าหน้าที่ไปตามคุณพิสุทธิ์มาพบทีมงาน ผู้ชายคนนี้ก็คือคุณพิสุทธิ์ชื่นอิ่ม ลูกชายคนเล็กของคุณวันรบ
ขอแสดงความดีใจด้วยนะคุณมรบครับ ทีมงานของเราตามเจอลูกชายคนเล็กคุณพิสุทธิ์เป็นทหารอยู่ตอนนี้นะฮะ แต่ว่าภารกิจยังไม่จบ ลูกสองคนไปไหนนะครับเรื่องนี้ ต้องถามคุณพิงค์ครับพิงค์ครับ
คุณวันลบค่ะขอแสดงความยินดีค่ะ คุณพิสุทธิ์เชิญค่ะ
คุณพิสุทธิ์มานะครับ
ค่ะ
ก็ลูกชายมาหาครับ
พ่อสวัสดีครับ สบายดีไหมพ่อ
ทำไมสูงจังเลยลูก
สูงครับ
สูงกว่าพ่ออีก
ตอนเด็กๆกินนมเยอะครับ
แล้ว เจอพี่เปล่า
ก็เจอครับ
สองคนเลยเหรอ
ครับเพราะคนเจอคนเดียวครับส่วนอีกคนยังติดต่อไม่ได้เพราะว่าเขาย้ายที่ทำงานบ่อยครับ
เหรอ
ครับ
ใครอ่ะ
ก็พี่ชายครับพี่ชายย้ายที่ทำงานบ่อยยังติดต่อไม่ได้ครับ
เจอแต่พี่สาว
ครับ
คนชั่วหน่อย
ก็ปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
53
53
เดือน 10วันที่ 10 ธันวานี่ก็54แล้ว
ครับ
คุณพิสุทธิ์ตอนนี้เป็นทหารรับใช้ชาติอยู่ที่ไหนนะฮะอยู่
นะคะพี่
อยู่ที่กองพลทหารช่างครับ
ที่ราชบุรี
ค่ายครับค่ายบุรชัดครับ
จะปลดประจำการเมื่อไหร่ครับนี่
วันที่ 1 มกราครับ
อ๋อปีหน้า
อืม
ปีหน้าครับ
นี่เอง
ค่ะ
อ๋อ แล้วคุณแม่ไปไหนคุณแม่ครับ
คุณแม่ก็มีครอบครัวใหม่ครับ
อ
คือใช่เขา
อ๋อ
ืม
ก็มีภาระในด้านนั้นของเขา
ครับ
ค่ะ
อีกทางหนึ่ง
เพราะฉะนั้นลูกๆก็อยู่กับคุณยายช่วงนั้นนะฮะ
ใช่ครับตอนนั้นช่วงนั้น
พอจบม.3 ก็ออกจากคุณยายมา
ไม่จบครับเพราะว่าไม่มี ทุนเรียนครับ
อ๋อนี่เรียนไม่จบม.3
อ๋อ
ด้วย
ใช่ครับเพราะช่วง
ก็ออกมาทำงานเพื่อหาตังค์
ใช่ครับ เพื่อหาตังค์เรียนก็เลยตัดสินใจเลิกเรียนเลยแล้วก็
เลิกเรียน
ค่ะ
ออกไปทำงานครับ
ขอย้อนกลับไปเห็นคุณพ่อหาตำหนิอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
หาแผลเป็น
มีตำหนิอะไรนี่ใช่ไหมคะ
ที่แขน น่าจะใช่นี้ทำไมมันเล็ก
ลูกคนเล็ก
เวลามันใหญ่กว่านี้นะ
เป็นอะไรคะตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
เพราะ
ฮะ
โดนเห็นพี่สาวเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กซนครับ
ค่ะ
พี่สาวเลยเอาตะหลิวตี
ฮะอะไรตีนะ
ตะหลิว
อู้ตะหลิว
เอาตะหลิวตี
ตะหลิวตีเป็นแผลอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ร้อนๆครับ
เย็บไหมคะ
พี่
ร้อน
อ๋อร้อน
สาวเขาก็โดนเขา
ผมไม่รู้ว่าคืออะไร
ก็โดนน้ำร้อนตรงเนี้ย
ลวกแค่ที่ขา
อ๋อทั้งคู่เลยเป็นแผล
ครับเขาเล่าให้ฟัง
ที่ไปต้มไวๆ
งั้นคนนี้ใช่สำเนาถูกต้องไหมคะคนนี้คือ ลูกคนเล็กนะค่ะงั้นขอย้อนเมื่อกี้คุณพิสุทธิ์เนี่ยนั่งฟังคุณพ่อตลอดมาเลย
ใช่ครับ
รู้สึกยังไง
ก็ ตกใจครับเพราะ เห็นพ่อ เหมือนถ้าให้เปรียบก็เหมือนครั้งแรกครับ
เพิ่งเคยเหมือนเห็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
เพราะ แบบที่รู้มีความรู้สึกว่าผมรู้ว่า นี่คือพ่อผมคือเห็นแล้วมั่นใจว่าผมสามารถ ให้ความรู้สึกตรงนี้ได้ว่านี่คือพ่อผม
อืมขนาด
เหมือนเป็นครั้งแรกครับเพราะว่าไม่เคยจำได้เลยว่านี่คือพ่อเรา
โอ
อะไรอย่างนี้
้
เห็นคุณพิสุทธิ์บอกว่า ตอนคุณพ่อมาถามหาตอนแรกงง
ครับก็ตกใจครับเพราะว่า จริงๆผมตั้งใจเคยคุยกันไว้แล้วใน พี่น้อง3คนเนี่ยว่าถ้าโตขึ้นถ้าเรียนจบหรือทำงานแล้วก็จะตามหาคุณพ่อเหมือนกัน แต่ว่าไม่นึกว่า จะพ่ออยู่ๆจะมาตามหาครับ
คุณพ่อมาตามหาก่อน ดีใจไหมคะ
อืม
ก็ตอนนั้นก็ตกใจด้วยดีใจด้วยครับ แต่แค่ที่มาวันนี้จริงๆ คุณยายสั่งไม่ให้มาด้วยครับแต่ว่า ไอ้ที่มาก็เพราะอยากเจอคุณพ่อ
อืม
เมื่อก่อนนี้ผมยอมรับนะว่าผม เป็นคนเที่ยว แล้วก็ เพย์บอยด้วย เที่ยวกินเหล้าเพื่อนชวนไปไหนไป
อืมแต่
แต่ตอนนี้ไม่แล้วเนาะใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่เหมือน
ลูกเขาขอว่าให้เลิกให้อะไรเนี่ยได้ไหม
ถ้าลูกมาอยู่กับพ่อพ่อก็ จะเลิกให้
นี่ คุณพ่อค่ะพี่กิติคุณพ่อมีแอบเก็บเงินไว้เหมือนกันบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอลูกแล้วลูกลำบากเนี่ยพ่อก็จะเหมือนกับดูแลใช่ไหมคะ
เหรอฮะ
ครับ
อืม
เหมือนกับชดเชยสิ่งที่แบบเราไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมที่บอกกับเราไว้นะฟังแล้วลูกเป็นไงคะชื่นใจไหม
ใช่ครับ ครับ
ครับ ก็ดีใจครับ
อืม คุณแม่ได้พูดถึงคุณพ่อยังไงบ้างหรือเปล่าช่วงหลังๆมา
ก็ตอนนั้นคุณแม่ไม่เคยพูดถึงคุณพ่อเลย
อืม
เพราะว่าท่านเคยผมเคยถามแล้วทีหนึ่งว่าพ่ออยู่ไหน
ค่ะ
แต่ท่านบอกว่า ไม่ต้องการบอกลูก ไม่อยากให้ลูกไปรับรู้ในจุดนั้น
อ๋อ
ก็เลยอยากให้เรียนก่อนให้โตก่อน
ครับ
ความในใจที่อยากจะพูดกันค่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานนานคุณพ่ออยากพูดอะไรกับลูกและลูกอยากพูดอะไรกับคุณพ่อ
พี่พ่อรักลูก คิดถึงลูกทุกคืน
อืม
อันนี้เป็นความจริงเนาะ
ครับ
คิดถึงร้องไห้ด้วย
ครับ
อยากเจอลูก
ร้องบางคืนพ่อก็นอนร้องไห้
ลูกอะคะมีอยากอะไรอยากบอกคุณพ่อไหมอยากถามอะไรคุณพ่ออยากพูดอะไร
ก็ ตกใจแล้วงงว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับว่า จะได้เจอคุณพ่อจะมีอยู่ๆคุณพ่อจะกลับมาตามหาลูกอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีใจมากครับ
คุณพ่อมีอะไรมาให้ลูกไหมวันนี้คุณพ่อเตรียมมา
มีครับ
เตรียมอะไรมา
ไหน เป็นอะไรคะพระอะไรเอ่ย
อันนี้คุณพ่อเก็บมาไว้นานยังฮะหลวงพ่อองค์นี้
นานแล้วครับ
นานแล้ว
ตั้งใจจะให้เขาแหละ ขอให้ลูก ดีมากๆนะลูกที่ลูกไม่เป็นคนที่ไม่อกตัญญู สุดยอดลูก พ่อรักลูก
ครับผมก็รักพ่อครับ
เป็นภาพที่น่ารักค่ะ
ครับก็ถือว่าการรอคอยสิ้นสุดลงนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งรายการของเราประสบความสำเร็จแม้ว่า คุณพ่อวรลบจะมีลูก3คนเราตามเจอ1คนแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าทำให้คุณพ่อมีความสุขรวมทั้งคุณลูกด้วยวันนี้ก็ได้มาเติมเต็มความสุขให้กับคุณพ่อนะครับ ก็รายการเราขอมอบนาฬิกาเป็นที่ระลึกนะครับนาฬิกาวันนี้ที่รอคอยผมมอบให้คุณลูกนะ
อันนี้มอบคุณพ่อวรลบค่ะ เวลาที่เดินต่อไปนี้เป็นเวลาแห่งความสุขนะคะเวลาแห่งการพลัดพรากผ่านไปแล้ว
ครับก็ดูแลกันเองนะครับ
ทางรายการค่ะขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานนะคะที่ช่วยในการตามหาในครั้งนี้รวมถึงขอบคุณทุก SMS ที่พูดคุยกับเราค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนนะคะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับรายการวันนี้ที่รอคอยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่สุดในคำว่าดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับใจคน
คุณวรลบค่ะขอแสดงความยินดีค่ะ คุณพิสุทธิ์เชิญค่ะ
คุณพิสุทธิ์มานะครับ
ค่ะ
ดีมากๆนะลูกที่ลูกไม่เป็นคนที่ไม่อกตัญญู สุดยอดลูก พ่อรักลูก
ครับผมก็รักพ่อครับ
ครับ
เป็นเรื่องดี
ลูกชายคนนี้ไปทำงานต่างประเทศถูกเครื่องจักรตัดนิ้วขาด
นึกถึงแม่ขึ้นมาทันทีเลยนิ้วผมขาดถ้าตอนนั้นปู่กับย่าไม่จับผมแยกออกจากแม่ผมคงไม่เป็นอย่างนี้
เขาจะมีโอกาสได้เจอแม่หรือไม่ร่วมลุ้นในวันนี้ที่รอคอยเสาร์ที่31 สิงหาคมบ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สร้างสรรค์โดย KTV